ใส่วอกไปจากที่นี่ซะ เจ้าค่ะ ตานชิง ขอรับนายท่าน ข้าจำได้ว่าหงเนียงเป็นคนดูแลเซงเอ๋อนี่ แล้วทำไมเด็กคนนี้ถึงได้ไปอยู่ในมือของผู้หญิงคนนั้นได้ นางขู่เจ้าเหรอ ข้าควรบอกนายท่านเรื่องของหลิงตังดีไหมนะ แต่ข้าเสี่ยงไม่ได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหลิงตังจริงๆ ข้าไม่สามารถทำให้นางฟื้นขึ้นมาได้ แม้แต่ข้าจะสังหารคนทั้งเมืองเจียงซุยก็ตาม ข้าต้องระวังให้มากกว่านี้ นายท่านอาจจะเข้าใจเมื่อความทรงจำของนายท่านฟื้นกลับมาก็ได้นะขอรับนายท่าน เมื่อความทรงจำของข้าฟื้นคืนมาเหรอ ข้าลืมใครไปกันแน่นะ ท่านหมอ นางเป็นยังไงบ้าง นายท่านช่วยเอาดาบของท่านออกไปสักประเดี๋ยวมันจะทำให้ข้าประหม่าข้าจะไปรักษานางด้วยอาการแบบนี้ได้เช่นไรกัน อ๋อ ข้าต้องขอไปด้วยนะ ฉันเพิ่งจะฆ่าพวกหนูน้อยด้วยดาบเล่มนี้นะข้ายืมมันมาจากที่ใดนี่แหละ ข้ายังไม่ได้เจอฝักที่เข้าชุดกันนะแต่ถ้ามันกวนใจเจ้าข้าก็จะเอามันออกไปจากห้องนะ ถ้าท่านฆ่าพวกหนูน้อยด้วยดาบเล่มนี้ สัญชาตญาณความเป็นนักรบของท่านช่างน่าทึ่งจริงๆนะขอรับ ยังไงก็ตามตราบใดที่ท่านไม่หันปลายดาบมาที่ข้าข้าก็ไม่เป็นอะไร นางเป็นยังไงบ้าง นางสบายดีไหม นางสบายดี ชีพจรของนางเต้นคงที่ ตอนนี้นางแค่หลับอยู่ อย่างช้านางคงตื่นขึ้นมาในเช้าวันพรุ่งนี้ นางแค่นอนหลับไปจริงๆเหรอ ท่านกำลังสงสัยการวินิจฉัยของข้าอยู่หรือ ไม่ใช่อย่างนั้นข้าแค่ ขอมือท่านหน่อย นายท่าน พักหลังมาเนี่ยธาตุไฟในตัวท่านแรงมาก ข้าสงสัยว่าท่านคงจะท้องผูกแน่ๆ นอกจากนี้ ท่านหมอ ข้าไม่สงสัยในการวินิจฉัยของท่านละนะ ได้โปรดอย่าทำให้ข้าอับอายไปมากกว่านี้เลย เอาละเอาละ ข้าจะสั่งสมุนไพรให้เจ้า ตอนนี้ก็ปล่อยให้นางพักไปก่อนนะ ขอบคุณท่านหมอนะ ฟุบ ข้าเริ่มอยากรู้เรื่องของเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ แต่ท่านอาจารย์กู้หานจะฆ่าข้าอย่างไร้ความปราณีได้ ถ้าหากว่าข้าขโมยเจ้าไปจากเขา ข้าหวังว่าเขาจะจำเรื่องราวของเจ้าได้ในเร็ววันนะ มิฉะนั้นข้าไม่สัญญาว่าข้าจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของเจ้า ข้าอยู่ที่ไหน ข้าตายแล้วเหรอ กูหาน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เจ้ายัง เจ้าเป็นใคร ข้าไม่รู้จักเจ้า เอ๊ะ มาเป็นแค่ความฝัน และเหตุใดข้าจึงฝันเช่นนี้นะ ข้าอยู่ที่ไหน ข้าไม่ได้ถูกผลักตกจากหน้าผาหรอกเหรอ เจ้าคิดมากเกินไปแล้ว เจ้ามีค่าเกินกว่าที่จะตายนะ ว่านเป่าเจ้าออกมาแล้ว ข้าคิดว่าข้าได้ยินเสียงของเจ้าตอนที่ข้าตกลงจากหน้าผา เดี๋ยวก่อน เจ้าหมายความว่ายังไง ข้ามีค่าเกินกว่าที่จะตายน่ะ นั่นเป็นเพราะเจ้าเพิ่งทำภารกิจหลักที่สำคัญที่สุดเสร็จนะสิ ยินดีด้วยนะป้านเสีย ตอนนี้เจ้าท้องแล้ว อะไรนะ ความทรงจำของเขาว่างเปล่า เจ้าเป็นใคร ข้าไม่รู้จักเจ้า นั่นไม่ใช่แค่ความฝันหรอกเหรอ ก๊อกก๊อกก๊อก แม่นาง ข้าซางกวนเย่ว์หมิง ขอเข้าไปได้หรือเปล่า ได้สิ เข้ามาเลย ขอบคุณพระเจ้าที่เจ้าไม่เป็นอะไร ไม่งั้นข้าคงต้องฆ่าตัวตายเพื่อไถ่บาปซะแล้ว อย่าพูดอะไรไร้สาระสิ ข้าต่างหากที่ควรขอบคุณท่านที่หาข้าจนพบ และพาข้ามายังที่ปลอดภัยนี้ แต่อย่างนั้นเจ้าขอบคุณข้าโดยการบอกข้ามาสิว่าเจ้ารอดมาได้ยังไง บางทีข้าอาจจะโชคดีก็ได้ ข้าจำได้ว่าข้าตกลงไประหว่างที่กิ่งไม้พอดีนะ แต่หลังจากนั้นข้าก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย เจ้าจำไม่ได้จริงๆเหรอ ใช่ ข้าจำไม่ได้ แล้วข้ารอดมาได้ยังไงเหรอ แม่นาง เจ้ารู้หรือไม่ว่าอะไรคือสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้หญิงเนี่ย นั่นก็คือผู้หญิงลึกลับที่มีความสามารถกระตุ้นความอยากรู้ของผู้ชายยังไงล่ะ และชายคนนั้นก็อาจจะควบคุมตนเองไม่ได้ เพราะความอยากรู้อยากเห็นมากเกินไป และสุดท้ายคนที่จะเจ็บ มักจะเป็นผู้หญิงลึกลับคนนั้น เลิกแสดงละครสักที เมื่อไหร่ท่านจะควบคุมตัวเองได้สักทีไปคะองค์ชาย ฟุบ อีกอย่างคู่หวานคงไม่ได้อยู่เฉยๆแน่ หากท่านยังกล้ามายุ่งวุ่นวายกับข้าแบบนี้อีกนะ เมื่อก่อนข้าอาจจะเคยกังวลเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ศิษย์กู้หานได้ลืมเจ้าไปซะแล้ว ลืมข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านหมายความว่ายังไง ข้าจะเล่าให้ฟังนะ ศิษย์พี่กู้หานได้เข้าสู่ทางของชี เพราะรู้ว่าเจ้าตกลงมาจากหน้าผา ศิษย์พี่จึงต้องใช้ยาสลายโศกา เพื่อหลีกเลี่ยงการตายด้วยการหมุนกลับของชีพจร มันจึงส่งผลให้ศิษย์พี่ลืมเจ้าไปเสียสิ้นเลย ตอนนี้เจ้าก็เป็นเพียงคนธรรมดาสำหรับศิษย์พี่กู้หาน เจ้าคิดว่าศิษย์พี่จะสนใจว่าข้าจะดีต่อเจ้าหรือไม่อย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว ท่านช่วยออกไปได้หรือเปล่า ข้าต้องการพักผ่อนแล้ว แค่นี้เหรอ เจ้าไม่ตกใจกับสิ่งที่ได้ฟังไปบ้างเหรอ จะต้องกลัวอะไรล่ะ ข้ามั่นใจว่ากู้หานจะจำเรื่องของข้าได้ในไม่ช้าเนี่ย แล้วก็อย่าลืมปิดประตูเมื่อท่านออกไปด้วยล่ะ ทำไมนางถึงได้มั่นใจขนาดนั้นข้าไม่เข้าใจนางเลยจริงๆ เอียด กูหาน เจ้าต้องจำเรื่องของข้าให้ได้เร็ววันมิเช่นนั้นแล้วก็ สายเลือดของเจ้าจะเรียกผู้อื่นว่าท่านพ่อนะ แปลกจริงทำไมจู่ๆก็รู้สึกหนาวเย็นขึ้นมานะ มีคนอยู่ในห้องใครกันแน่นะ ข้าเองท่านสามี ท่านพี่ข้ากลัวมากเลยเจ้าค่ะเวลาที่อยู่ในห้องคนเดียวขอข้าไปนอนกับท่านด้วยได้ไหมเจ้าคะ เหมือนกับที่เรานอนด้วยกันไงท่านจะกอดข้าไว้ในอ้อมแขนตลอดเลยนะ ข้าได้ฉีดน้ำหอมราคะไว้ที่ตัวข้าก่อนที่จะเข้ามาในนี้ ไม่มีทางที่เขาจะรู้แผนการของข้าหรอกนะ เจ้า ฟุบ เจ้าไม่รู้เลยหรือว่าอาจารย์ทุกคนในสำนักมีจงนะล้วนผ่านการฝึกอบรมต่อต้านสารลุ่มหลงมาแล้วทั้งนั้น คนที่น่าสมเพชยิ่งเจ้ากล้ามาหลอกลวงข้าด้วยกลอุบายน่ารังเกียจเช่นนี้หรือฟุบ ท่านพี่ให้อภัยข้าด้วย อย่ามาเรียกข้าว่าท่านพี่ ถ้าข้าได้ยินมันอีกแค่ครั้งเดียวแล้วก็ อย่ามาโทษข้าที่ข้าไม่เคารพเมืองเทียนสุยก็แล้วกันนะฟุบ ใส่หัวไปจากที่นี่ซะ ได้เจ้าค่ะ สมน้ำหน้า เหมียวตาลจริงมานี่หน่อย ได้ขอรับนายท่าน มีอะไรข้ารับใช้หรือขอรับนายท่าน สั่งยามที่หน้าประตูห้องเขาว่าอย่าให้แม่นางคนนั้นเข้ามาในนี้อีกเป็นอันขาด ได้ขอรับนายท่าน มีอีกเรื่องหนึ่งขอรับนายท่านหงเหนียงนางได้ขอให้ข้าช่วยนำสิ่งนี้มาให้ท่านนางได้บอกเลยว่าท่านทิ้งมันไว้กับนางก่อนที่ความทรงจำของท่านจะหายไป ข้าทิ้งมันไว้กับนางหรือ เอามันไม่ก็ดูสิ มันคือ เม็ดบัวกับต้นโหราข้าวโพด เม็ดบัวพวกนี้แล้วก็ต้นโหราข้าวโพดทำไมข้ารู้สึกคุ้นเคยกับสองสิ่งนี้เหลือเกินนะ เม็ดบัวและต้นโหราข้าวโพดนั้นคล้องจองกับคำว่าเหรียญและคำว่าป้านเสีย ป้านเสียเหรอ เจ้าโง่ เหรียญป้านเสีย นางคือใครนะ สถานพยาบาล ป้านเสียนี่มันก็มืดค่ำแล้วนะทำไมเจ้าถึงยังไม่เข้าไปนอนอีกล่ะ นอนไม่หลับนะ เจ้ากังวลเรื่องกู้หันอยู่เหรอเจ้าไม่มีความเชื่อมั่นว่าเขาจะจำเจ้าได้เลยเหรอ เฮ้ยสิ่งหนึ่งก็คือการเชื่อมั่นเขาเรียกมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังกังวลน่ะ แต่นี่บางทีวันพรุ่งนี้เขาอาจจะจำได้ก็ได้นะ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะสิ เอ๊ะ ขอบคุณสวรรค์ เจ้าสบายดีใช่ไหม ข้าขอโทษที่มาช้านะป้านเสีย กูหาน ใช่ ข้าเอง ข้ามาเจ้าแล้วนะ กูหาน เอ๊ะ นี่ฉันฝันอีกแล้วเหรอเนี่ย ข้ารู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะฟื้นจากการสูญเสียความทรงจำของเจ้าได้ นั่นใครน่ะ ซางกวนเย่หมิงเหรอ ต้องขอโทษที่เข้ามารบกวนแม่นาง แต่เจ้าช่วยแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยได้หรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ หลงเอ๋อถูกลักพาตัว ข้าคิดว่ามีคนต้องการที่จะดึงข้าออกไปจากที่นี่ ข้าจึงอยากให้เจ้ามากับข้าด้วยนะ ได้ ท่านช่วยออกไปรอข้างนอกสักเดี๋ยว ข้าขอเวลาเตรียมตัวไม่นาน แม่นาง เจ้ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ข้าไม่เป็นอะไร แต่ว่าโรงเอ๋อควรจะอยู่กับคู่หานไม่ใช่เหรอ ทำไมนางถึงถูกลักพาตัวไปล่ะ บางทีนางอาจจะแอบหนีออกมาอีกครั้ง จึงเป็นโอกาสของพวกศัตรูนะ พวกมันส่งจดหมายไปที่โรงหมอ และขอให้ข้ามาเพียงคนเดียว ข้าคิดว่าพวกมันคงเล็งเป้าหมายมาที่เจ้านะ แต่ถ้าพวกมันโกรธที่เห็นว่าเราอยู่ด้วยกันล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกมัน อย่าได้กังวลไปแม่นาง ตราบใดที่หลงเอ๋ยยังเป็นเชื้อพระราชวงศ์อยู่ พวกมันไม่กล้าทำอะไรกับนางหรอก นั่นมันพี่น้องร่วมสายเลือดของเขานะ ทำไมถึงได้ประมาทแบบนี้ เฮ้ย ยังไงก็ตาม วางข้าลงเมื่อเราอยู่ใกล้กับจุดนัดพบ แล้วท่านก็ไปตรวจสอบสถานการณ์ก่อนแล้วกัน เจ้าดูกังวลเรื่องของหลงเอ๋อมากนะ ทำไมเจ้าไม่แต่งงานกับข้าเสียล่ะ เจ้าจะได้มาเป็นพี่สะใภ้ของนางยังไงล่ะ นี่มันใช่เวลามาล้อเล่นไหมฮะ นอกจากนี้นะ ข้ากำลังตั้งท้องลูกของคู่หานอยู่ ท่านควรหยุดล้อข้าเล่นได้แล้ว นางล้อเล่นใช่หรือเปล่า นางต้องล้อเล่นแน่ๆฟุบ จุดนัดพบอยู่ข้างหน้านี่แล้ว เจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้นะ ข้าจะกลับมาเจ้าหลังจากที่ข้าช่วยโรงเอ๋อออกมาได้แล้ว ได้ ท่านระวังตัวด้วยนะ หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงถอนหายใจล่ะ เฮ้ย ข้าแค่คิดว่าถ้าตัวเองได้เรียนรู้เรื่องการแพทย์หรือความรู้ด้านการต่อสู้มาก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่ ข้าอาจจะช่วยได้มากกว่านี้ในสถานการณ์เช่นนี้นะ ฉันก็อ่านนิยายเกี่ยวกับการย้อนเวลากับเพื่อนร่วมห้องในมหาลัยมาบ้าง ตัวเอกทุกตัวมีทักษะเฉพาะตัวเป็นของตัวเองน่ะ ว่าจะเป็นนักเดินทางข้ามเวลาแพทย์ผู้ไร้เทียมทานยอดแม่ทัพแห่งอดีต นักเดินทางข้ามเวลานางสนมพิษตกหลุมรักฉัน แต่ฉันก็ไม่รู้เรื่องเลย นอกจากการผ่าตัดและการตรวจร่างกายน่ะ และระบบงี่เง่าของนายยังรวมอาชีพของฉันเข้ากับการคลอดลูกอีกด้วย <laughs> พระเจ้าถูกระบุว่าเป็นผู้ขาดความรักดังนั้นทางระบบจึงตัดสินใจที่จะช่วยอบอุ่นหัวใจของเจ้าด้วยเด็กทารกที่น่ารักยังไงล่ะ แต่เจ้าควรภูมิใจในตัวเองนะ เพราะเด็กทารกที่ไม่มีโอกาสมีชีวิตอยู่ได้มาเกิดยังโลกใบนี้ด้วยความสำเร็จของเจ้า ดังนั้นทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเจ้านะ เจ้าช่วยชีวิตทารกได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวล่ะ เข้าใจแล้ว ฟังดูเหมือนฉันไม่ได้ถูกบังคับเลยเนาะ <laughs> ฟิว ระวังปั้นเสีย เอ๊ะ ฟุบ กล้าดียังไงมาทำร้ายนะ กูหาน